สวัสดีครับผมวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับมุมเก่ามุมเดิมกับรถยนต์มือ2 Toy'S Used Car นะครับผมวันนี้ภูมิใจนำเสนอเนาะ รถเก๋งราคาเบาๆติดแอร์นะครับผมก็ กับ Chevrolet Optra นะครับผมตัวแรกโฉม3ช่องตัวสุดท้ายนะครับ ก็ เป็น 1.6 LT ตัวท็อปภายในเบาะหนังนะ เจ้าของเดียวเล่มเดิมเครื่องดีเดินเรียบนะครับผมเครื่องปกตินะครับ ฟังเสียงเครื่องอันนี้เปิดแอร์อยู่นะ ตัวรถนะครับ ก็ สวยเดิม ตามสภาพนะสำหรับรถปี 2004-2005 นะครับผมภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะ เครื่องยนต์เกียร์ออโต้คันนี้ก็จะได้เป็นก๊าซ CNG มานะครับผม ถังจะใหญ่นิดนึงแต่ระบบก๊าซเนี่ยตรวจสอบตรวจเช็คทีนึงนะเพราะเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้เขาใช้เนี่ยใช้แต่น้ำมันนะไม่ถึงน้อยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราดูกัน ภายในเบาะหนังนะ สวยเดิมมีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม เบาะหนังลายไม้ Airbag ABS รถตัวถังไม่มีชนหนักนะครับผมมีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานนะ เพราะว่ารถเนี่ย ก็หลายปีละแต่ตัวถังเนี่ยการันตีอะไรการันตีไม่มีชนหนักนะ มีริ้วมีรอยบ้างสันเสรินอะไรคมนะครับ เครื่องดีนะ พาดูรอบๆนอกนะครับ กันศาสตร์ครบฟิล์มดำเนาะถ้าไม่ถูกใจก็เปลี่ยนเอา ถ้าถูกใจแล้วก็ผมว่ามันส่วนตัวดีนะสวยดี เข้ามาดูในรถนะร้อนเหลือเกิน ไมเลจนะครับผมก็ตามนี้นะ ภายในลายไม้ วิทยุก็จะเป็น Connect Bluetooth ได้นะครับผมก็ DVD Bluetooth วิทยุ USB ทั่วไปตามยุคตามเทรนนะ เราไปลองขับกันดีกว่า รถวิ่งโอเคนะครับผมเกียร์เปลี่ยน smooth นะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะช่วงล่างมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามปีนะครับผมแต่ว่า ก็ถามว่าถ้าหารถใช้งานผมว่าก็โอเคนะสวย สำหรับคันนี้นะก็ Chevrolet Optra 1.6 LT ตัวท็อปภายในเบาะหนังฝั่งคนขับเนี่ยเขาหุ้มถุงมานะ ถ้าไม่ถูกใจก็ออกหรือว่าจะเอาใส่ไว้ก็ได้เพราะว่าเขาใส่ถุงหนังมาก็คือว่าเอาไว้ดันหลังเวลาขับขี่ นะก็สำหรับคันนี้ก็ปี 4 รถเดิมๆนะ ราคาผมเปิดเบาๆแล้วกันก็ Chevrolet Optra 1.6 LT 3 ช่องปี 04 ตัว Top Airbag ABS ราคาผมเปิดอยู่ 77,000 บาทแล้วกันนะครับผมเงินสดพร้อมจัดส่งเช่นเคยนะหรือว่านัดดูนัดชมได้ที่บ้านตลอด 24 ชั่วโมงนะเพราะว่าผมขายอยู่ที่บ้าน สวยเดิมการันตีสภาพรถยนต์มือ 2 Toy'S Used Car นะครับซื้อขาย Chevrolet โดยเฉพาะ อ่ะ ติดต่อได้ทางไหนบ้าง YouTube เลยนะครับผมก็จะมีให้ชมกันก็จะเป็น YouTube TypeTanarat Toy Used Car นะครับผมแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ TypeTanarat Toy Used Car นะแล้วก็จะมีเป็นตัว Facebook Fanpage ก็จะเป็นรถยนต์มือ 2 Toy'S Used Car เบอร์โทรสายด่วนนะครับผมก็ 0⃣8⃣6⃣5 8 208 0⃣8⃣6⃣5 8⃣8⃣8⃣2⃣0⃣8 ID Line ก็ type 8796 TYPE 8796 ภาษาอังกฤษจะเป็นตัวเล็กนะครับผม แล้วก็ตัว รูปภาพเพิ่มเติม 20 ภาพนะ ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาเนาะตามนั้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งก๊อป คลิปลิงก์ YouTube ตัวนี้ให้นะครับผมก็สามารถเลือกชมได้ ราคาเบาๆ รีบหน่อยนะ สำหรับรถยนต์มือ 2 รถเก๋งติดแอร์นะครับผม Chevrolet Optra ปี 04 ตัวท็อป Airbag ABS เกียร Auto นะครับผมก็ 77,000 บาท ยังไงก็รีบๆหน่อยนะ ก็ พร้อมใช้พร้อมส่งพร้อมดูชมได้ที่บ้านตลอด 24 ชั่วโมง ติดต่อซื้อขายได้ตลอดนะครับผมหรือว่าจะเข้ามาดูมาชมได้ตลอดนะฮะหรือว่าเช็ค ประวัติการซื้อขายได้นะ ซื้อจริงขายจริงมีตัวตนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะอ่ะ สำหรับลูกค้าหลายท่านจะให้ไปส่งนะครับรบกวนมัดจำนะครับซื้อจริงขายจริงไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่เชิดเงินมัดจำไม่หนีนะ ยังไงก็วันนี้รบกวน แค่นี้ละกันนะครับเกือบ6 นาทีอีกแล้วยังไง ฝากลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย